สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนตอบคำถาม หลังจากการทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์อะไรบ้าง ตอนที่สองค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนไปทบทวนการทำกิจกรรมก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรากลับมาตอบคำถามกันค่ะ
จากกิจกรรมตอนที่หนึ่งเราทราบมาแล้วว่า การที่โลกของเรามีลักษณะคล้ายทรงกลม เมื่อโลกหมุนรอบตัวเอง ขณะโคจรรอบดวงอาทิตย์ ด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะเป็นด้านที่ได้รับแสง ซึ่งเป็นเวลากลางวัน ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงจะเป็นเวลากลางคืน เมื่อคนที่อยู่บนโลกเปลี่ยนตำแหน่งจากตำแหน่งนี้มายังตำแหน่งที่หนึ่ง แสดงว่าเขาเพิ่งผ่านช่วงเวลากลางคืน มาเข้าสู่ช่วงเวลากลางวัน ที่ตำแหน่งนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาไหนคะ ใช่ค่ะ ช่วงเวลาเช้านั่นเองค่ะ ถ้าผู้สังเกตหันหน้าไปทางขั้วโลกเหนือ หรือหันหน้าไปทางทิศเหนือ แล้วผู้สังเกตจะมองเห็นดวงอาทิตย์อยู่ทางไหนเอ่ย ใช่ค่ะ ที่ตำแหน่งนี้เราจะมองเห็นดวงอาทิตย์กำลังขึ้นจากขอบฟ้าทางด้านขวามือของผู้สังเกต ซึ่งกำหนดให้เป็นทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ และเมื่อคนบนโลกเคลื่อนที่ไปพร้อมกับที่โลกหมุนรอบตัวเอง ก็จะมองเห็นเหมือนดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้า และที่ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งนี้คนบนโลกจะเห็นดวงอาทิตย์อยู่ที่กลางศีรษะที่เวลาประมาณเที่ยงวันนั่นเองค่ะ และเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองต่อไป ก็จะเห็นดวงอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อนที่คล้อยต่ำลง และที่ตำแหน่งที่สาม คนบนโลกจะเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏลับขอบฟ้า ที่ขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตกในเวลาเย็นนั่นเองค่ะ และเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองต่อไป คนบนโลกที่เคลื่อนที่ไปพร้อมกับการหมุนรอบตัวเองของโลก ก็จะเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนที่โลกไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ และเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองต่อไป คนบนโลกก็จะเห็นปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์อีกครั้ง แต่ถึงแม้จะไม่เห็นดวงอาทิตย์ปรากฏบนท้องฟ้า ถ้าผู้สังเกตที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ ทางด้านขวามือก็จะยังคงเป็นทิศตะวันออก และทางด้านซ้ายมือก็จะยังคงเป็นทิศตะวันตก โดยเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองไปเรื่อยๆ คนบนโลกก็จะยังคงเห็นปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ในทุกๆวัน ซึ่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ ก็นำไปสู่การกำหนดทิศ โดยถ้าผู้สังเกตหันหน้าไปทางขั้วโลกเหนือ ด้านหน้าจะเป็นทิศเหนือ ส่วนด้านหลังจะเป็นทิศใต้ ทางขวามือของผู้สังเกตจะเป็นทิศตะวันออก และทางซ้ายมือก็จะเป็นทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ
ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า หกสิบ นะคะ เรามาเริ่มกันที่โจทย์ข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง โจทย์ถามว่า ผู้สังเกตบนโลกสังเกตเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้น และลับจากขอบฟ้าทางด้านเดียวกันหรือไม่ ดวงอาทิตย์ขึ้นและตกทางเดียวกันไหมคะเด็กๆ อ่า คำตอบนะคะ คนละด้านค่ะ รู้ได้จากผู้สังเกตจะเริ่มมองเห็นแสงดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นทางด้านขวามือ และเห็นแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทางด้านซ้ายมือค่ะ ทางที่ดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นนะคะ ทางด้านขวามือจะกำหนดให้เป็นทิศตะวันออกนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือที่ดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าไปจะกำหนดให้เป็นทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ ต่อไปโจทย์ข้อสองนะคะ ถามว่าปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นแบบรูปคงที่เพราะเหตุใด ตัวอย่างคำตอบนะคะ เพราะโลกหมุนรอบตัวเองอย่างต่อเนื่องค่ะ มาต่อกันที่โจทย์ข้อสามนะคะ โจทย์ถามว่า ด้านที่มองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นและลับจากขอบฟ้ากำหนดเป็นทิศอะไรตามลำดับค่ะ ตัวอย่างคำตอบนะคะ ด้านที่มองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นกำหนดเป็นทิศตะวันออก ส่วนด้านที่มองเห็นดวงอาทิตย์ตกกำหนดเป็นทิศตะวันตกค่ะ มาต่อกันที่โจทย์ข้อสี่นะคะ โจทย์ถามว่าถ้าผู้สังเกตหันหน้าไปทางขั้วโลกเหนือ ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง ทางด้านขวามือและซ้ายมือของผู้สังเกตเป็นทิศเดิมตลอดหรือไม่ เพราะเหตุใด ตัวอย่างคำตอบนะคะ เป็นทิศเดิมตลอด เพราะโลกหมุนรอบตัวเองทิศทางเดิมค่ะ ต่อไปโจทย์ข้อห้านะคะ ถามว่าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเกิดปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และการกำหนดทิศค่ะ ตัวอย่างคำตอบนะคะ เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองทำให้คนบนโลกมองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นจากขอบฟ้า ด้านทิศตะวันออกนะคะ และเคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้าจนลับขอบฟ้า ด้านทิศตะวันตกค่ะ ต่อไปข้อหก ข้อสุดท้ายค่ะ โจทย์ถามว่าจากสิ่งที่ค้นพบทั้งสองตอนสรุปได้ว่าอย่างไรนะคะ ตัวอย่างคำตอบค่ะ การหมุนรอบตัวเองของโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะ ขณะที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดปรากฏการณ์การเกิดกลางวันกลางคืน ปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และการกำหนดทิศค่ะ อย่างนี้นะคะเด็กๆ การที่โลกหมุนรอบตัวเองนะคะทำให้เกิด หนึ่งละกลางวันกลางคืน สอง การขึ้นตกของดวงอาทิตย์ และ สาม กำหนดทิศได้นั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนคำตอบให้ครบให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วตรวจสอบความถูกต้องและส่งงานเข้าอัลบั้มค่ะ พบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ